สวัสดีค่ะนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ชั้น ประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือ เรื่องหรมและครนค่ะก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องหรมและครนนะคะ เรามารู้จักตัวประกอบและการแยกตัวประกอบกันก่อน อันแรกตัวประกอบนะคะ ตัวประกอบของจำนวนนับก็คือ ตัวเลขอะไรก็ได้นะคะ ที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ ต้องหารได้ลงตัว มาดู การหาตัวประกอบของจำนวนนับมี2วิธี ก็คือวิธีที่1โดยการหารโดยใช้การหารนะคะ วิธีที่2โดยใช้การคูณ มาดู วิธีที่1โดยใช้การหาร ก็คือการนำจำนวนนับใดก็ได้มาหารกับจำนวนที่ต้องการหาตัวประกอบได้ลงตัว คำว่าจำนวนนับ จำนวนนับก็คือจำนวนที่ไม่ใช่เศษส่วน และไม่ใช่ทศนิยม นะคะ พอการหารลงตัว การหารลงตัวก็คือ การ ที่เราหารแล้ว เราจะไม่เหลือเศษนะคะ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่1หาตัวประกอบทั้งหมดของ16วิธีทำ ก็คือ16 16นี้ก็มาจากตัวที่เราต้องการหา ตัวประกอบถูกไหมคะ หารก็คือเราจะใช้วิธีการหารเราก็เลย ใช้เครื่องหมายหารโอเคนะคะ ต่อไปมาดู จากการหารก็คือวิธีการหารก็คือการนำจำนวนนับใดก็ได้มาหารกับจำนวนที่ต้องการหาตัวประกอบนี้ แล้วผลคำตอบได้ลงตัวนะคะ อันดับแรก1 16 หาร 1 เท่ากับ16 16 ค่ะ ลงตัวเนาะไม่มีเศษ ต่อไป16 หารอะไรได้อีก16 หาร 2 16 หาร 2 ได้ 8 ต่อไป 16 หารอะไร 16 หาร 4 ได้ 4 ต่อไป 16 หาร 8 ได้ 2 ต่อไป 16 หาร 16 ได้ 1 ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ 16 ก็ได้แก่ 1 2 4 และ 8 1 2 4 และ 8 มาจากไหนนี่ค่ะ มาจากตรงนี้ มาจากตรงนี้ ก็คือตามความหมายของมันก็คือนำจำนวนนับมาหาร แล้วได้คำตอบลงตัว เราจะเรียกพวกนี้ว่าตัวประกอบ ได้แล้วนะคะ เราก็ตอบเลยก็จะมี 1 2 4 8 และ 16 โอเคไหม ต่อไปตัวอย่างที่ 2 หาตัวประกอบทั้งหมดของ 55 เอาวิธีทำเหมือนเดิมค่ะ เอาตัวที่เราต้องการหาตัวประกอบมาหาร หารกับจำนวนใดก็ได้ แต่ต้องเป็นจำนวนที่ไม่มีทศนิยมนะ แล้วได้คำตอบก็คือต้องหารลงตัว ต้องไม่เหลือเศษด้วยเช่นกัน ไม่เป็นทศนิยมด้วย 55 หาร 1 เท่ากับ 55 55 หารอะไรได้อีกที่ได้คำตอบลงตัว 55 หาร 5 เท่ากับ 11 55 หารอะไรได้อีก 55 หาร 11 ได้เท่ากับ 5 55 หาร 55 เท่ากับ 1 ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ 55 ได้แก่ 1 5 11 และ 55 เหมือนเดิม นี่คือตัวประกอบถูกไหมคะ เพราะว่าตัวประกอบเนี้ยหารกับจำนวนที่เราต้องการหาตัวประกอบแล้วได้คำตอบคือลงตัว ดังนั้นพวกนี้มันคือตัวประกอบ ตอบได้เลย 1 5 11 และ 55 ว่าไปวิธีที่ 2 โดยใช้การคูณ โดยใช้การคูณก็คือการนำตัวเลขอะไรก็ได้ค่ะ2ตัวมาคูณกันแล้วให้ได้ผลลัพธ์ เท่ากับจำนวนที่ต้องการหาตัวประกอบ ตัวอย่าง มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่1หาตัวประกอบทั้งหมดของ16นะคะลองมาใช้วิธีการคูณกันดู วิธีการโดยใช้การคูณก็คือ ลองดูนะคะ16 16เท่ากับอะไรคูณกันแล้วได้16ก็มี1คูณ16ก็ได้16ถูกไหมคะ มีอะไรอีกที่คูณกันแล้วได้16 2คูณ8ได้16อะไรคูณกันแล้วได้16อีก4คูณ4ได้16ถ้านักเรียนหาจำนวนไปเรื่อยๆถูกไหมคะ4คูณ4ได้16 5คูณอะไรได้16มีไหมไม่มี6คูณอะไรได้16ไม่มี7คูณอะไรได้16ไม่มี8คูณอะไรได้16 8คูณ2ถูกไหมคะได้16แต่จำนวนนี้8คูณ2กับ2คูณ8เหมือนกันนะคะแค่สลับที่กันเฉยๆดังนั้นเราใช้อันที่เหมือนกันเราใช้แค่ตัวเดียวพอดังนั้น8คูณ2เราไม่ใช้ ถ้าเราหาตัวที่ซ้ำกัน หาตัวที่เอามาคูณกันแล้วซ้ำกับที่เราคูณมาแล้วแสดงว่า เราเสร็จแล้วนะคะเราก็ไม่เอาตัวนี้เราก็เสร็จแค่นี้โอเคนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลย ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ16ก็ได้แก่1 2 4 8และ16เนี่ยค่ะจำนวนพวกนี้เราจะเรียกมันว่าตัวประกอบ เราเอาจำนวนพวกนี้มาเขียนค่ะเรียงจากมากไปจะเรียงจากน้อยไปมาก นะคะ แล้วสงสัยไหมอันนี้4ทำไมครูเขียนแค่ตัวเดียวถ้าตัวเลขที่เหมือนกันนะคะให้เขียนแค่ จำนวนเดียวพอ ตอบได้เลยค่ะได้1 2 4 8และ16ต่อไป ตัวอย่างที่2นะคะหาตัวประกอบทั้งหมดของ55มา อะไรคูณกันได้55ก็1คูณ55ก็จะได้55ถูกไหมคะมีอะไรอีกอะไรคูณกันได้55ก็จะเป็น5คูณ11ได้55เราก็หาต่อไป ถ้าซ้ำ กับตัวที่เราหาได้เมื่อไหร่แสดงว่าหยุดหาได้ทันทีคำตอบเราได้ตอบได้เลยนะคะ ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ55ได้แก่1 5 11และก็55ค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 7 ในหนังสือนะคะ ข้อ 2 ใหญ่มีทั้งหมด 6 ข้อ นักเรียนจะทำโดยใช้วิธีไหนก็ได้ วิธีการหารก็ได้ หรือว่าวิธีการคูณก็ได้นะคะ ตามที่นักเรียนถนัดเนาะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรืออะไรนักเรียนสามารถนะคะ ศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือหน้าที่ 5 6 และก็ 7 ค่ะ มาดูอันนี้ครูเป็นตัวอย่างเนาะ นักเรียนเขียนวันที่ที่นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ ลองศึกษาตัวอย่างอันนี้ดูนะ ทำเสร็จแล้วขีดเส้นให้เรียบร้อย